แปดนะคะ ในสามเหลี่ยม เอ บี ซี มีจุด D บนด้าน เอ บี เอ ดี ต่อ เอ บี เท่ากับสองต่อสาม เมื่อลาก ดี อี ขนานกับ บี ซี และพบ เอ ซี ที่จุด E จงพิสูจน์ว่า ดี อี เท่ากับเศษสองส่วนสาม บี ซี ทีนี้เราก็ต้องมาดูก่อนว่ารูปนี้เป็นสามเหลี่ยมคล้ายกันไหม แต่เขาบอกมาแล้วว่าสองอันนี้ขนานกัน ถ้าอันนี้เป็นมุมจุด อันนี้เป็นมุมผิด อันนี้ก็ต้องผิดด้วย เพราะว่าด้านนี้ขนานกัน อยู่ในเส้นตรงเดียวกัน อันนี้ที่เหลือก็ต้องเท่ากันด้วย ก็จะได้ว่า เอ ดี สามเหลี่ยม เอ ดี อี สามเหลี่ยม เอ ดี อี คล้ายกับสามเหลี่ยม เอ บี ซี เราก็มาตั้งสมการอัตราส่วนด้านก่อน ตรงข้ามมุมจุดคือ ดี อี ส่วนด้วยตรงข้ามมุมจุดรูปใหญ่คือ บี ซี ตรงข้ามมุมกากบาทรูปเล็กคือ เอ อี ตรงข้ามกากบาทรูปใหญ่คือ บี ซี เอ่อ ตรงข้ามกากบาทรูปใหญ่คือ เอ ซี ตรงข้ามมุมถูกรูปเล็กคือ เอ ดี ตรงข้ามมุมถูกรูปใหญ่คือ เอ บี ทีนี้เราก็ดูสิ่งที่โจทย์ให้มา คือเขาบอกว่า เอ ดี ต่อ เอ บี เท่ากับสองต่อสาม เอ ดี ต่อ เอ บี เท่ากับสองต่อสาม เขาให้พิสูจน์ ดี อี กับ บี ซี ใช่ปะ ฉะนั้นเราก็จับสองอันนี้เท่ากัน เนี่ย ชิ้นแรกกับชิ้นที่สาม ดี อี ส่วน บี ซี เท่ากับ เอ ดี ส่วน เอ บี เขาบอกว่า เอ ดี ต่อ ดี บี เท่า เอ บี เอ ดี ส่วน เอ บี เท่ากับสองต่อสาม ฉะนั้นนี่เป็นสองต่อสาม จับสองอันนี้มาเท่ากันนะ ก็เป็น ดี อี ส่วน บี ซี จะเท่ากับสองส่วนสาม เพราะฉะนั้น ดี อี เท่ากับสองส่วนสาม บี ซี ย้าย บี ซี ขึ้นมาจากตรงนี้นะ เราก็จะเห็นว่า ดี อี เท่ากับสองส่วนสาม บี ซี ตามที่โจทย์บอก เนื่องจากว่าตรงเนี้ยมันเป็นสามเหลี่ยมคล้าย เพราะนี่เป็นมุมร่วมใช่ป่ะของทั้งสามเหลี่ยมเล็กสามเหลี่ยมใหญ่ ถ้าด้านนี้เป็นกากบาท ด้านนี้ก็กากบาทด้วยเพราะว่ามันขนานกัน มุมเท่ากัน อันนี้ก็คือมุมที่เหลือต้องเท่ากันอยู่แล้ว แล้วก็ตั้งสมการ แล้วก็ ดี อี ด้านที่เขาให้มาคือ เอ ดี ส่วน เอ บี เขาบอกมาแล้วสองต่อสาม ฉะนั้น ดี อี ส่วน บี ซี ก็เท่ากับสองต่อสามด้วย แล้วก็ย้ายข้างขึ้นมา จะได้ว่า ดี อี เท่ากับเศษสองส่วนสาม บี ซี โอเคค่ะ